นี่ที่เด็ดของร้านนี้อย่างนึงนะครับ นี่ไส้แก้ว ไส้แก้วร้านนี้ทั้งหนาทั้งกรุบสุดๆบอกเลยว่ากรุบมากโอ้โห นี่ เวลากินไส้แก้วนะฮะมา อืมลุยครับ แบบต้มแบบ เพื่อความจี๊ดเพื่อความจี๊ด เนี่ย ไส้แก้วกรุบๆนะครับ ลงไปแบบนี้ อือหือหยดติ๋ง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  ลุยฮะ อร่อยมาก บ๊วยโภชนานะครับ เรื่องก๋วยเตี๋ยวเป็ดไว้ใจร้านนี้ได้นะฮะ นี่มีกึ๋นนะครับมีไส้แก้ว แล้วก็มีเลือดนะฮะที่ต้องไม่พลาดเลย ส่วนนี้เป็นน่องเป็ดนะครับว้าวเนื้อเป็ดนะฮะอร่อยมาก ส่วนนี้เป็นเกาเหลานะครับ โอ้โหน้ำซุปลงมาแบบนี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วฮะวันนี้มีนัดเรียนร้องเพลงกับครูดาวนะครับแต่เนื่องจากว่าเจ็บคอนิดนึงเลยเปลี่ยนเป็นมากินบะหมี่เป็ดแทน อยู่ร้านบ๊วยโภชนาทองหล่อนะฮะนี่ปรุงตามสไตล์เรา เจ็บคอนิดๆก็ต้องกระตุ้นกล่องเสียงกันหน่อย มาฮะนี่ นี่ฮะน้ำน้ำน้ำนี่น้ำซุปนะครับ โอ้โห แซ่บเดือดมาก แล้วเส้นบะหมี่ร้านนี้นะฮะ ไม่ต้องสืบมันกรึบจริงๆมาครับโหพริกเผ็ดมากเลยลุยฮะ อืม ดีมาก นี่ เลือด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  แบบนี้ฮะมา โอ้ ความวาวของเลือดมาครับ ลุยฮะ อืม อร่อย มาเนื้อเป็ดเนื้อเป็ดมาครับ ลุยฮะ อืม อร่อยมาก โอ้โหดูเส้นดูพริกอืมลุยฮะ อืม นี่นะครับเกาเหลานะจะบอกว่าพริกร้านนี้โคตรเผ็ดเลย อือหือ เกาเหลานะครับเพื่อความฟินของเรา กินกับข้าวเปล่าโอ้โห สดน้ำก่อนสดน้ำก่อน โอ้โหจือมาก ดื้อมากดื้อมาก นี่กลืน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 อือหือเป็นแฉกๆมาฮะ ลุยครับ อืม โคตรกรุบเลย โอ้ อร่อยมาก อืม เลือดที่เป็นมากเนี่ย เนื้อ ทั้งเลือดทั้งเนื้ออื้อหือมาฮะ ลุยฮะ บ๊วยโภชนานะครับทองหล่อตำได้แซ่บมากสุดยอดครับเทียบ